เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทำทานแล้วก็ชอบตั้งหลักอยู่กับความเป็นจริงไม่ชอบเอ่อเป็นพวกเอ่อถ้าเป็นวัตถุต้องบูชาแบบนี้จะจะไม่ค่อยพูดยังไงคะมีเพื่อนค่ะไปรู้จักทำความรู้จักกับเพื่อนแล้วทีนี้เขาปฏิบัติละหมาดห้าเวลานะคะเราก็ดูแล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อืม ครับ มาชาอัลลอฮ์
ทำไมเขาถึงต้องทำ
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
ขออนุญาตสอบถามชื่อเล่นอีกครั้งนะครับชื่อคุณอะไรนะครับ
ชื่อมีนาค่ะ
คุณมีนานะครับคุณมีนาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สามสิบห้าปีค่ะ
แล้วปัจจุบันเห็นว่าอยู่ต่างประเทศอยู่จังหวัดไหนนะครับ
อ่าอยู่ที่เกาหลีค่ะ
แล้วเดิมทีก็คือเอ่อตอนที่อยู่ไทยนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหมครับว่าเดิมทีที่มาที่ไปเนี่ยคือเราอยู่อยู่ดีๆมาสนใจศึกษาอิสลามได้ไงครับ
มีเพื่อนค่ะไปรู้จักทำความรู้จักกับเพื่อนแล้วทีนี้เขาปฏิบัติละหมาดห้าเวลานะคะเราก็ดูแล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อืม ครับ มาชาอัลลอฮ์
ทำไมเขาถึงต้องทำแล้วทีแรกค่ะเขาก็บอกแค่คร่าวๆว่าเออการละหมาดนี่คือการสรรเสริญพระเจ้าคือการขอบคุณที่เราได้ตื่นมาที่เราได้มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืม
ทีแรกเราก็ยังไม่เข้าใจและทีนี้อ่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคือเขาเขาก็พยายามจะเล่าให้ฟังอะค่ะว่า
ครับ
ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ตลอดนะเขาพยายามจะให้รู้จักว่าคุณรู้จักศาสนานี้ไหมอะไรเงี้ยแล้วพอดีนี่บอกว่ารู้จักค่ะแต่ว่าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเพราะว่าเคยพยายามอ่านแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำความเข้าใจกับหลักการของศาสนาได้นะคะตอนนี้เขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังใหม่และทีนี้เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าศาสนาอิสลามน่ะคือการปฏิบัติและคือตั้งอยู่ยึดติดอยู่กับความเป็นจริงคือปัจจุบันมันคือสัจธรรมของชีวิตค่ะคือ
อืม ครับ อ๋อ มาชาอัลลอฮ์
หลักในการปฏิบัติชีวิตของเราคือวันนี้เพราะว่าเขาอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆค่ะเพราะเป็นต่างชาติอะค่ะ
ครับ
เขาเลยบอกว่าอ่าอนาคตเราไม่มีวันรู้แต่เรารู้วันนี้คือเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราไม่รู้ว่า
ถูกอืม
ชีวิตของเราเนี่ยวันพรุ่งนี้เราจะมีไหม
ใช
เราต้องทำวันนี้แล้วก็แสดงการขอบคุณกับพระเจ้าที่ว่าให้สิ่งนี้เพื่อที่เราจะได้มีแรงกายแรงใจอย่างตัวเขาเองคือว่าเวลาเขามีปัญหาเขาบอกแบบนี้แล้วมีครั้งหนึ่งเขามีปัญหาแล้วเขาบอกเราแต่ว่าทีนี้เราก็เป็นแบบนี้แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง
่ ครับ ครับ
เขาก็เวลาละหมาดของเขาก็มานะคะเขาทำแบบนี้หลังจากนั้นสองชั่วโมงที่เขามีปัญหาว่าเขาแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้สุดท้ายพระเจ้าก็ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยบังเอิญโดยที่ไม่คิดว่ามันจะง่ายได้แล้วก็ผ่านไปได้เราก็เห็นหลักตรงนี้แต่เราก็ยังไม่เชื่อค่ะจนวันหนึ่งคือก็ระหว่างการเดินทางอะค่ะไปทำกลับมาทำงานก็นั่งคุยกันมาเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้นะเธอน่ะเป็นคนชอบทำทานเธอชอบให้ทาน
มาชาอัลลอฮ์ อืม ครับ
เธอน่ะปฏิบัติตัวเหมือนศาสนิกเธอน่ะปฏิบัติตัวเหมือนศาสนิกอิสลามนะเธอรู้ไหมหลักการปฏิบัติตัวของเธอน่ะเหมือนมากเลยฉันเลยอยากให้เธอทำความรู้จักกับพระเจ้าเขาบอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทำทานแล้วก็ชอบตั้งหลักอยู่กับความเป็นจริงไม่ชอบเอ่อเป็นพวกเอ่อถ้าเป็นวัตถุต้องบูชาแบบนี้จะจะไม่ค่อยพูดยังไงคะจะไม่ใช่ว่าไม่เคารพก็ไม่ใช่เนาะจะไม่ทำแบบนั้นมากกว่าช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยมากกว่านะคะเขาก็เลยว่าเธอน่าจะควรมาปรึกษานี้เพราะว่าหลักการปฏิบัติและการดำเนินชีวิตของเธอคล้ายกันและอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่นับถือศาสนาใช่ไหมคะและเราทานเนื้อหมูแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยค่ะจะเลี่ยงที่จะทาน
อืม อืม ครับ อ๋อ
คือพยายามที่จะไม่ทานเลยแล้วเวลาเนี่ยรู้จักกับเพื่อนตลอดเวลาที่รู้จักกันมาเนี่ยเพื่อนบอกว่าเธอน่ะใช่เลยเพราะว่าเธอไม่ทานเนื้อหมูแล้ว
ครับ
หลักปฏิบัติตัวของเธอเธอไม่ดื่มเหล้าเธอไม่สูบบุหรี่เธอใช่
มาชาอัลลอฮ์
เธอควรศึกษาเธอลองเปิดใจดูฉันไม่ได้ว่าให้เธอมารับถือเหมือนฉันแต่ว่า
ครับเราเปิดใจดู
อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะพอครั้งหนึ่งเราเราก็เลยอยากลองเปิดใจดูเหมือนเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าท่านจะอยากยอมรับเราไหมเราก็เลยลองพยายามทำความเข้าใจพยายามฟังพยายามฟังจากที่เพื่อนเราอธิบายให้ฟังพยายามฟังจากอินเทอร์เน็ตค่ะสุดท้ายแต่ก่อนที่บอกว่าอ่านยังไงก็ไม่เคยเข้าใจตอนนี้เข้าใจพอเข้าใจแล้วเริ่มอุ๊ยเออหลักการปฏิบัติเขาเป็นอย่างนี้นะทำไมมันง่ายจังทำไมแต่ก่อนอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เพื่อนเลยว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าอยากให้เธอเข้ามาร่วมกันกับเราพระเจ้ารักเธอถึงได้พยายามอยากให้เธอเข้าใจเพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่รักเธอพระเจ้าเขาจะไม่ให้เธออ่านหรือเธอทำความเข้าใจไงเธอก็จะทำไม่ได้
อืม ครับ อืม อ๋อ มาชาอัลลอฮ์ ไม่เปิดความเข้าใจให้เรา
ค่ะ
อัลลอฮฺอักบัร
ค่ะเพราะว่าอันนี้เพื่อนขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะเพื่อนเป็นชาวอิรักค่ะ
ครับครับ อ๋อ
คือเขาก็ปฏิบัติค่อนข้างที่จะเคร่งมาก
ครับอ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพราะพระเจ้ารักเธอเขาอยากรับเธอเข้ามาอยู่กับเรา
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
เขาก็เลยให้เธอเข้าใจ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
เราก็เลย ค่ะ
ดังดังที่อัลลอฮ์บอก
ก็เลย
อัลลอฮ์บอกในคัมภีร์อัลกุรอานแหละครับว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงใครคนหนึ่งคนใดกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเว้นเสียแต่ว่าเขาคนนั้นจะเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนหรือว่าเริ่มเข้าหาพระองค์ก่อนแปลว่าทางทางคุณเนี่ยได้พยายามเข้าหาอัลลอฮ์และพระองค์ก็ทรงตอบรับการเข้าหาตรงนั้น
บางทีพอถ้าพูดถึงแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรมันเหมือนความตื้นตันใจแบบนี้ค่ะบอกไม่ถูกตอนนี้ก็เป็น
ครับ อ๋ออัลฮัมดุลิลละโอเคครับไม่เป็นไรครับในทีนี้เรามาทำสิ่งที่มีสำคัญที่สุดก่อนก็คือในเรื่องของการรับอิสลามนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปว่าการรับอิสลามเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรได้ฟังครบแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วคนคนหนึ่งจะมารับอิสลามไม่ใช่ว่าจะรับกันได้ทุกคนนะครับถ้าคนคนนั้นไม่สามารถยอมรับต่อเงื่อนไขในการรับอิสลามได้เนี่ยแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะทรงไม่ตอบรับการรับอิสลามของเขาแต่ถ้าหากคนคนนั้นเนี่ยสามารถยอมรับต่อเงื่อนไขในการรับอิสลามได้นั่นเป็นนั่นเป็นสัญญาณหนึ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยประสงค์ให้เขาได้รับอิสลามแล้วนะครับทีนี้นะครับทางคุณเนี่ยอัลลอฮ์ได้ทรงนำทางแล้วนะครับแล้วต่อต่อไปเนี่ยผมก็จะสอนกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามหลังจากรับอิสลามเสร็จแล้วเนี่ยหมายความว่าเราจะเป็นมุสลิมอย่างสมบูรณ์เลยนะครับไอ้ส่วนที่ไอ้ส่วนใดที่เรายังทำปฏิบัติไม่ได้ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมโอเคนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนในเรื่องครอบครัวนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่สะดวกใจที่จะบอกเราสามารถเก็บเป็นความลับก่อนได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
การรับอิสลามในครั้งนี้มีใครบังคับไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
รับด้วยกับหัวใจนะครับผม
ค่ะรับจากหัวใจค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวให้กล่าวคำปฏิญาณตนตามผมนะครับอัชฮะดู
อัชฮะดุ
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดุ
วะอัชฮะดุ
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
แก่การถูกสักการะบูชา
แก่การถูกสักการะบูชา
ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮฺอักบัรก็ขอแสดงความยินดีนะครับขอต้อนรับสู่อิสลามนะครับตอนนี้เราได้รับอิสลามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากรับอิสลาม
รู้สึกตื้นตันใจค่ะอย่างที่บอกมันรู้สึกบอกไม่ถูก
คิดมาก่อนไหมครับว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในอิสลาม
ไม่คิดค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เข้าใจค่ะพอมีความเข้าใจพอมีความศรัทธาแล้ว ความรู้สึกมันเปลี่ยนคือวันนี้คือพอพอพอคุณทักมา
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันไม่รู้ว่าเราจะต้องรับอะค่ะ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากอะไรถึงคนที่กำลังเริ่มเปิดใจในการศึกษาอิสลามหน่อยครับ
อันดับแรกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจในอิสลามอยากให้ลองศึกษาและทำความเข้าใจดูนะคะเพราะว่าพอได้เข้ามาใกล้ชิดกับผู้ที่เป็นอิสลามแล้วคนที่นับถืออิสลามนี่เป็นคนที่มีหลักในการปฏิบัติตัวในการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรตินะคะไม่ได้เป็นเอ่อเป็นคนที่มีจิตใจเลวร้ายอะไรเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีซะด้วยซ้ำไปมันก็เลยทำให้
ครับ ครับ มาชาอัลลอฮ์
เราได้มาเจอวันนี้ค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮฺอักบัรก็ยินดีต้อนรับสู่อิสลามแล้วเดี๋ยวผมจะจัดส่งชุดเรียนรู้หนังสืออิสลามไปให้ด้วยนะครับพอดีผมมีทีมงานที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับมีคนรับอิสลามที่กับผมหลายคนแล้วครับที่เกาหลีใต้นี่แหละรับอย่างนี้ครับเดี๋ยวรบกวนส่งที่อยู่ให้ผมนะครับทางเป็นเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ที่อยู่เกาหลีนะครับเดี๋ยวจะส่งหนังสือไปให้ครับ
โอโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีต้อนรับสู่อิสลามครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเป็นคนไทยที่ไปอาศัยอยู่เกาหลีใต้ได้รับได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามีผู้รับอิสลามเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็รับอิสลามทุกวันนะครับจะบอกว่าถ้าอิสลามเนี่ยไม่ได้ให้ทางนำหรือว่าไม่ใช่เป็นศาสนาที่ทำให้เขารู้สึกว่าใช่เนี่ยนะครับผมจะไม่มีคนมาสนใจมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังหาความจริงหรือว่าหาทางการเอ่อหนทางในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับอิสลามเป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่ท่านอาจจะลองเปิดใจมาศึกษาดูนะครับและถ้าท่านสนใจอยากศึกษาอิสลามสามารถทักมาหาผมได้ตลอดเลยนะครับผมจะทิ้งไลน์ไว้ใต้นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอฝากเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ